Kawaii cat channel
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีกัน เราจะพาไปกินปูแล้วก็พาไปดูเหยี่ยวกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่พักแรกนะคะที่เรากำลังจะไปก็คือ ชื่อว่าทะเลซ่าขวัญสมุทรนะคะ ทางเข้าเนี่ยจะลึกมาก แต่บอกเลยว่าบรรยากาศดีสุดๆเลย ตอนนี้นะคะเราถึงที่ที่พักกันเรียบร้อยแล้วค่ะ บรรยากาศดีมาก เงียบสงบ ไพรเวทส่วนตัวมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนทานอาหารนะคะ แล้วก็มีร้องคาราโอเกะด้วยค่ะ ส่วนตรงนู้นเนี่ยก็จะเป็นแพที่เขาพาเราไปชมเหยี่ยวนะคะ เอาละค่ะ ต่อมาก็ได้เวลาของอาหารเที่ยงแล้วนะคะ ซึ่งอาหารเที่ยงของเขาเนี่ยจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ทานได้ไม่อั้นเลย แต่ว่าขอให้ทานให้หมดนะคะ อาหารของเขาเนี่ยจะมีหมูชมวงค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้านเลย แล้วก็มีปูผัดผงกะหรี่ ทะเลผัดชา กุ้งผัดผักรวมมิตร แล้วก็ปลากระพงทอดราดพริกนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอาหารน่ากินมาก โดยเฉพาะหมูชมวงเนี่ยอร่อยที่สุดเลยค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องพักกันดีกว่า นี่ทุกคนบอกเลยว่าวิวแบบดีมากติดทะเลเลยนะคะ นี่ก็คือแอร์บอกเลยว่าแอร์เย็นมาก แล้วคือห้องน้ำเขานะคะ จะมีทั้งหมดสองห้องด้วยกันนะคะ บอกเลยว่าถูกใจสุดๆ ไม่ต้องแย่งกันเข้าห้องน้ำอีกต่อไปนะคะ ได้เวลาลงแพกันแล้วนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากค่ะ ก็คือแพของที่พักนะคะ จะใหญ่มากๆเลย แล้วก็บันไดอาจจะน่ากลัวนิดนึงนะคะ มันจะเป็นซีกเล็กๆ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากเราดูเหยี่ยวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลาอาหารเย็นค่ะ อาหารเย็นของเขานะคะ จะมีปูนึ่งนะคะ มีกุ้งเผา กุ้งแช่น้ำปลา หอยนางรมสดๆเลยนะคะ แล้วก็มีหมึกย่าง ต้มยำทะเล ปลากระพงทอดราดน้ำปลา แตงโมและสับปะรดค่ะ บอกเลยนะคะว่าอาหารทุกอย่างเนี่ยอร่อยมาก แล้วปูตัวใหญ่มาก ส่วนสับปะรดนะคะ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ บอกว่าทุกคนแบบทุกคนห้ามพลาด สับปะรดคือที่สุดอะจริง อาหารเช้าของเรานะคะ จะเป็นข้าวต้มกุ้งหมูสับค่ะ ขนมปังปิ้งเนาะ แล้วก็มีพวกอ่าเส้นจันทร์ผัดปูนะคะอันนี้อร่อยมาก